สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาดามอยู่บ้านนะคะน้องๆ แวะทานได้ด้วยนะคะ แวะทานด้วยกันได้นะคะ น้ำยาปลาทูนะคะ แซ่บแซ่บ เข้มข้นนะคะ แล้วก็ มาเอาของแล้วก็ได้ทานด้วยนะคะ แวะได้นะคะน้องๆ ต้มข้าวปุ้นพอดีอยู่นะคะ ต้มข้าวปุ้นนะคะ ขนมจีนแห้งนะคะ ดูนะคะ โอเคนะคะ พริกแกงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มารับได้เลยนะคะน้องๆ สั่งแล้วเสร็จแล้วนะคะ รับได้นะคะ เพิ่งโขลกเสร็จเดี๋ยวนี้นะคะ โขลกโขลกโขลก ตำตำตำนะคะ แซ่บเวอร์นะคะ รสจัดจ้านเลยนะ ถุงละ 100 นะคะ ถุงหนึ่งได้หม้อหนึ่งนะคะ รับรองอร่อยแซ่บเวอร์นะคะ แม่ค้าแซ่บ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะน้องๆ ถ้าน้องๆว่างก็แวะได้นะคะ มาทานขนมจีนกับพี่มาดามนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย